ป่ะเรามาเดินด้วยกันเนี่ย โอ้สบายสบาย ตอนนี้ไม่กลัวละตอนนี้เดินสบายวิวเลย นี่ ตอนนี้ก็อยู่ตรง Holiday Inn นะฮะจะเป็น Sky Bar นะฮะเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยมองไปเนี่ยมันก็จะเป็นสวนน้ำ Vana Nava นะฮะ และอันนี้ก็จะเป็นกล้องของ realme X3 Superzoom นะฮะ จะถ่ายเป็น 1080p 60 เฟรมนะ นี่และนี่เราก็อยู่ตรงนี้ สบายๆเนี่ยเดินได้สบายๆเลยไม่ต้องกลัวอะไรแล้วก็ นี่นะครับ เดินอย่างนี้ ก็จะเป็นใส่รองเท้าแบบนี้ก็คล้ายๆกับที่มหานครนะฮะ แต่ด้วยความที่ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้สูงมากอ่ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย โอเคอยู่โอเคอยู่เนี่ย ปึ๊บนี่ให้ดูนะปึ๊บนะฮะ นี่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆได้สบายสบาย นะฮะ ว้าวนี่ สวยดีนะตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ข้างบน ดูดิ นี่มาเดินด้วยกัน นะ ตืดแล้วถ้าเกิดโอ้โหนึกถึงไอ้กล้องนั้นเลยอะ ที่เขาทำ action cam อะแล้วก็กระโดดตึกอะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า นี่สบายนะก็ต้องใส่ กัน เป็นรอยนะครับ อย่างนี้ ไปละบ๊ายบาย แล้วนี่คือกล้องของ Realme นะครับ X3 Superzoom ครับ ว้าว นี่ดีกว่า ปิดท้ายด้วยภาพวิวนะครับ สวยงาม พาไปดู นี่ดีกว่านี่ไง นี่อันนี้คือสวนน้ำ นะฮะ Vana Nava ว้าว จากวิวชั้น27หรือเปล่า Sky Bar ครับ